ครับผมหลังจากที่เราได้ทำการประกอบเครื่องตัดหญ้า Husqvarna สามสามหนึ่ง อาร์ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ แบบที่ผมแจ้งไปตอนแรกก็คือน้ำหนักตัวเครื่องทั้งเซ็ตตัวนี้ครับจะหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง กิโลนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เป็นขนาดกำลังขนาด หนึ่งจุดสี่ แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะ ลูกสูบตัวนี้อยู่ที่ สามสิบหก มิลนะครับ กระบอกสูบอยู่ที่ สามสิบสองจุดหก ซีซีนะครับ กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ สเปคคร่าวๆ ถังน้ำมันนะครับ บรรจุได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องก็ถือว่าน้ำหนักไม่เยอะมากนะครับ นี่น้ำหนักถือว่าไม่เยอะมาก ก็ประมาณ เจ็ด โลกว่าๆนะครับ ตัวเครื่องสองจังหวะ ข้อดีคือรอบจัดนะครับ เหมาะกับลูกค้านะครับ ที่หาเครื่องตัดหญ้าเบาๆแรงๆกำลังดีๆนะครับ ตัดหญ้ารกๆนะครับ สังเกตดูนะครับว่าตัวเครื่องตัดหญ้า Husqvarna เนี่ยตัวแฮนด์เนี่ยจะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆเนี่ยตัวแฮนด์เนี่ยครับสองข้างซ้ายขวาเนี่ยจะเท่ากัน แต่ถ้าเป็น Husqvarna นะครับฝั่งซ้ายจะยาวกว่าฝั่งขวานะครับ เพื่อเป็นการลดกำลังของแขนที่ในการใช้บังคับเครื่องตัดหญ้าในการดันนะครับ ในการจับเนี่ยจะทำให้ไม่ปวดไหล่ไม่ปวดแขนนะครับ ช่วยลดอาการปวดไหล่ปวดแขนลงไปได้ มากทีเดียวนะครับ สังเกตดูนะครับเนี่ยไม่เท่ากันเห็นไหมครับ เราดูสังเกตจากยี่ห้ออื่นนะครับ อย่างเช่นพวก Honda เนี่ยครับซ้ายขวาจะเท่ากันนะครับ พวก Honda พวก Robin Rabbit นะครับ ก็ Mitsubishi อย่างเงี้ยครับซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ก็จะมีไม่กี่แบรนด์นะครับ ที่ทำในลักษณะเดียวกับ Husqvarna นะครับ อย่างเช่นพวก Koshin เนี่ยจะคล้ายๆกัน พวก Rover จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับที่เขาแถมมาภายในเครื่องนะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับ มีใบตัดหญ้านะครับ แล้วก็ตัว ชุดพลาสติกบังใบนะครับบังใบไม่ให้เวลาเราเก็บเครื่องนะครับ เราก็จะเสียบเข้าไป นะครับบล็อกหัวเทียนนะครับ ตัวนี้เวลาซื้อไปก็เก็บไว้ดีๆนะครับ เนื่องจาก น็อตบางตัวนะครับ